ท่านผู้ชมต่อเลย เมื่อวานนี้โฆษกรัฐบาลบอก ภูมิใจไทยนี่ไม่เคยเป็นฝ่ายค้านจริงเหรอ
นี่คุณผู้ชมบอกมาว่า
เก่งอย่างกับจรวด ฮะคุณจิรายุอ่ะ
ใช่ค่ะใช่แต่ว่านี่คุณผู้ชมท้วงมา สมัยคุณยิ่งลักษณ์อะรัฐบาลยิ่งลักษณ์เหมือนภูมิใจไทยเป็นฝ่ายค้าน
รัฐบาลยิ่งลักษณ์ เป็นไหม
ไม่แน่ใจ
มันมีช่วงคุณยิ่งลักษณ์
อันนี้คุณผู้ชมบอกมานะคะส่วนคุณจิรายุที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีโฆษกรัฐบาล
เป็นไปได้เป็นไปได้
พูดถึงเรื่องภูมิใจไทยอะค่ะที่เดี๋ยวเปิดสภาปุ๊บจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกและครม.ทันทีเนี่ยค่ะ คุณจิรายุบอกการอภิปรายไม่ไว้วางใจมันเป็นความสวยงามในระบอบประชาธิปไตยที่รัฐธรรมนูญเขียนเอาไว้ว่าให้ทำได้ในระบบรัฐสภา แต่พรรคร่วมรัฐบาลที่ไม่พอใจการปรับครม.แล้วไปเป็นฝ่ายค้านและจะยื่นอภิปรายตั้งแต่วันแรกที่เปิดสมัยประชุมเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่ปกติ เกรงว่าจะเป็นการทำหน้าที่ฝ่ายแค้นมากกว่าฝ่ายค้านหรือไม่ บอกถ้าพรรคประชาชนซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านเดียวที่มีเสียงเพียงพอในการจะยื่นคือถ้าจะยื่นนะคะมันต้องใช้เสียงสส1ใน5ของสสที่มีอยู่ ขณะนี้มันก็จะคือ99คนขึ้นไปภูมิใจไทยพรรคเดียวเสียงมันจะไม่พอยื่นค่ะเพราะภูมิใจไทยมี69ใช่ไหมคะ คุณจิรายุก็เลยบอกว่าพรรคประชาชนเนี่ยเป็นพรรคฝ่ายค้านพรรคเดียวที่มีเสียงพอถ้าจะยื่น ซึ่งถ้าพรรคประชาชนไปผสมโรงร่วมลงชื่อด้วยมันจะยิ่งแปลกเข้าไปใหญ่เพราะการอภิปรายที่ผ่านมาพรรคประชาชนไม่เห็นอภิปรายในส่วนของรัฐมนตรีพรรคภูมิใจไทยเลยแล้วถ้าภูมิใจไทยมายื่นอภิปรายพรรคเพื่อไทยแล้วพรรคประชาชนรีบตอบรับทันทีเนี่ย หรือว่าข่าวลือเรื่องการผสมสีจะเป็นเรื่องจริง
หมายถึงส้มกับน้ำเงิน มีข่าวอยู่แล้วก่อนหน้านี้ใช่ไหม
อะไรทำนองนั้น
ไม่แตะต้องภูมิใจไทยเลยพรรคประชาชน
อภิปรายคราวที่แล้วก็ไม่เห็นจะอภิปรายรัฐมนตรีของภูมิใจไทยเลย
มีเรื่องน่าอภิปรายต้องเยอะ
ค่ะ
ไม่อภิปรายเลยเหรอ
ไม่อภิปรายแล้วถ้าหนนี้ภูมิใจไทยเขายื่นแล้วพรรคประชาชนร่วมลงชื่อด้วยเพราะเสียงของภูมิใจไทยพรรคเดียวมันไม่พออันเนี้ยมันจะเป็นเรื่องแปลกแล้วหรือการข่าวลือเรื่องการผสมสีมันจะเป็นเรื่องจริง
เอ๊ะ ทฤษฎีแม่สี แดงกับน้ำเงินผสมกันจะเป็นม่วง
ค่ะ
ถ้าน้ำเงินกับส้มเป็นอะไร ส้มนี่คือส่วนผสมของแดงกับเหลือง ใช่ไหม
ค่ะใช่
ใช่ไหม แดงกับเหลืองเนี่ยจะเป็นส้ม
เป็นส้ม
แดงกับน้ำเงินจะเป็นม่วง แดง น้ำเงินกับส้ม
เป็นสีเขียวเหรอคะ
เขียวมันน้ำเงินกับเหลือง
ตกแม่สีแล้ว
น้อง ไม่อยากจะรู้ น้ำเงินกับ
อันนี้ไงคุณผู้ชมยังบอกเลย
น้ำเงินกับม่วง ไอ้น้ำเงินกับส้ม
น้ำเงินกับส้มกลายเป็นสีอะไรคะ
ฮะ นึกออกไหม คือมันข้ามคอร์สกันอะนึกออกใช่เปล่า ฮะ น้ำเงินกับส้มเป็นอะไร
<coughs>
ฮะ
น้ำเงินกับส้มออกมาเป็นสีน้ำตาล
ใช่เหรอ
แล้วถ้าสีเขียวคือน้ำเงินกับเหลืองอะคะ
ใช่ สีเขียวคือน้ำเงินกับเหลือง น้องไม่ได้เหรอทฤษฎีสีอ่ะ
สอบตกศิลปะ
ฮะ น้ำเงินกับแดงคือม่วง
น้ำเงินกับแดงสีม่วง
ใช่ น้ำเงินกับเหลืองคือเขียว
ค่ะ
และแดงกับเหลืองคือส้ม
ค่ะแล้วตอนนี้น้ำเงินกับส้มคือ
อะไรช้ำเลือดช้ำหนองไหม มันพยายามจะจินตนาการ
คุณผู้ชมบอกว่าสีนี้
ฮะ น้ำเงินกับส้ม เอ๊ะเราไปเรื่องอะไรแล้วเนี่ย ฮะ ออกบางท่านบอกออกเขียวตุ่นๆฮะ คือสีหลักเนี่ยไปเจอกับสีรอง
ใช่ไม่ใช่แม่สีอะค่ะ
คือแม่ ไปเจอกับลูกอะ รุ่นแม่กับรุ่นลูก ใช่ไหม ช่างมันเถอะอย่าไปคิดเลย พูดขึ้นมาทำไมเนี่ย หลายท่านตอนนี้กำลังพยายามผสมใหญ่เลย เอาสีมาลองทาดู ว่าจะเป็นยังไง อ้าว หลายท่านบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าน้ำตาล